หญิงอึ่งกับหญิงแมบ ฮะขาด ให้จับอีกเรื่องนี้
เอาไว้มัดเอาก็ได้
โอ้โหมันวิ่งแรงจังวะ
จุนเอามัดไว้ตรงนี้แหละเผื่อจุนใช้อีกวันหลัง
ทำไมวิ่งแรงแถวนี้
เฮ้ยไปเลยเด้ออย่าไปเลยเด้อ
มันนี่พี่ให้มือผูกใส่
ถูกดี พอเลยเก็บทำความสะอาดง่าย
โอ้ยนอนทับขี่บัวแล้วลูก โอ้โห ไอ้ขี้ดื้อเลย น้าบอกย่อมันเลย ลุกขึ้นไป มาลุกแล้วพี่น้อง น้องดื้อในบ้าน
ยกขา สูงขา สูง
โอ้ สุดสายไปด้วย
สูง เก็บตัก
วันนี้โนผูกนี่นะ
เก็บตัก ตักเอา
โอ้เปใหม่นอนสบาย
เอาปาก เอาปาก
ไอ250เอ้ย290ซื้อมา
แรง
เอาอย่าไปเฮ็ดเขานะ
เยอะอย่าไปเฮ็ดเขาคนนะ เดินตามรอยแม่บ่ลูก
ผมแสดงตามมาหนาว
เยอะ มาวะลูกพี่หัวเยอะ
อย่ามันตามลำพูนมันยัง
นี่
ระวังเลยครับกำลังมันติด
ระวังระวังหมาด้วย มันจะเตะโดนคน ไปแล้วครับท่านหัวไปแล้วครับเดินผ่าน โนบอกเดี๋ยวจะเพิ่งไปไหนกินนมก่อน
มาขึ้นมา บ่ได้ว่าจะจ้าบ่ได้เลยผม บ่ได้บ่ได้
เจรจากับพ่อใหญ่นะ
บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้ ใจเงาะมาก มาเถอะ จุนจุน ไปมาแล้วเว้ย
ดูครับ ชื่อมาเล่นกับน้องกินหญ้าน้องไปลูก หางเริ่มยาวนะเห็บไม่มีเห่าไม่มี หางเริ่มยาวเริ่มไม่ทำอะไรหาง เดี๋ยวสักพั
ของแท้ต้องมีรอยข้อ
กก็เหมือนเดิมนะครับทำ ดึงหางตัวเอง โนมาใหม่ๆหางงาม
โอ้ย
มีเห็บอะเดี๋ยวตุงเบอร์ เดี๋ยวเราต้องฉีดเรื่อยๆครับ
มันรอบนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเลยหรือว่ามันทั้งอย่าง
ฉีดเด้ว่างั้น เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ฉีด ว้าวดูท่าดิ นอนมองช้าง เดี๋ยว ดูนางผมชอบท่านอนนางมากเลยนะครับ เดี๋ยว ยืนงงในดงช้างวะ สบายใจ เด็กๆก็ไม่ค่อยกลัวหมาอะไรนะ
ก็เดินได้ครับอันนี้ก็ถือว่าเดินนะ
โอ้เดินตามควานเลย บ้าไอ้ยะ โอ้แต่ก่อนวิ่งหนีควานนะครับทุกวันนี้เดินตามควานโอเคน่ารักมากเลยลูก ไปลูกไป พูดเป็นภาษา สวยนะพูดแล้วดูฟังไพเราะนะ เยอะเยอะก่อนง่ายเยอะ มาลูกหลาลูกหลามา ถ้าแปลเป็นไทยก็มาลูกมา เอาละครับโนปนแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เปียพร กล้วยจะวัดแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเบิร์ดแท้จะเบิร์ดแท้เนี่ยเอา ถอยถอยวิโนดึงไว้ เอ้ย โอ้ร้องเลยร้องเลยวะ ร้องกินกล้วยเลยวะ กินลูกกินนี่
หญ้าของเราก็สวยงามมาก
ย่าใครครับ
นี่ดูดิ
ซื้อมาอีกแล้ว
อีกสองรถก็หมดแล้วครับ
เดือนนี้ซื้อย่าไป แม่นหมื่นเลยวะ
หมื่นกว่าแล้ว
หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ โอ้
3,000
ทั้งย่างสับปะรดเดือนนี้น่าจะ
น้อยเดียว3,000
40,000ได้ 50,000 อยู่แล้ว
โอ้ยงานจะนั่นดีกว่างานจะนั่นงามสีฟู แต่มันอยู่ไกลกันหน่อย
ว่าจะปลูกหญ้ากับเล่าวานเขาแล้ว
นั่นมันไหน
2 ไร่แล้วงามปะ
ไป
บอกแล้วปลูกหลังเฮียนเล่าหน่อยไหมเพตุ้ย
งามอยู่
กำลังเกิดวะหลายวะ
ไป
คันว่ากินนี่เวียนกันเดี๋ยวบ่ ท่านบ่ลุงวะ
จะได้ก็จะได้
ของเล่ามันไหม
โอ้ท่านอยู่ได้เนาะ
น้อยๆเดี๋ยวบ่โอ้
สร้างแต่ เราเฮียนเรานำนะ
บ่พื้นที่2 ไร่กับเครื่องนึงนี่นะบ่หลายแล้ว
เออได้อยู่เวียนได้อยู่ ต้องเอาปุ๋ยไปใส่เลยบุกปุ๋ยเลย
อืม
ซื้อปุ๋ยเลยมือน้ำไปหยด
อืม
ใส่เลย เวียนได้อยู่ญี่ปุ่นนำเด้สองสามแปลงบ่
อืม อ่า
แต่เขาให้งามัน ที่แรกว่าใส่ปุ๋ยเนาะให้มันแดงจังใส่มันบ่ขึ้นเนี่ย
อืม
ใส่เลย
อืม
อย่างพอใส่แล้วคู่พอใส่ปุ๋ยใส่แล้ว
งามบ่
ขึ้นแล้วงามมันน้ำใส่กัน ใส่เลย
อืม
เดินนอนคนนี้ใส่
สวยครับปลูกไม่เกินแต่18 ไร่นะโอ้ ค่า18 ไร่เกิดเบิดนั่นนะ โอ้ถามไปพ่อนี่ถึงเกี่ยวมวนเนาะ
จะมีเรือบ่
ฮะ
เรียกตาม ช่วยกินวัด
ถ้า18 ไร่นั่นเกิ
ตายวัด
ดในเปียนะครับ เกี่ยวนี่แบบไม่ต้องพูดถึงเลย สับปะรดไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ รอบหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยเต็มบึบบับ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  เต็มที่เลย
ว้า
เออ
ตานี่งามคู่ ตานี่งาม มันไม่สร้างดื้อได้เนี่ยคู่ ก็คือสโลปสร้างไหม แล้วมันยังหุ่นลำมันโกง
ผมถามสื่อเพิ่น
มันคล้ายตัวไหน
ฮะ
คล้ายตัวไหน
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง ผมถามสื่อเพิ่นแล้วเจรจากันอยู่
เออซื้อเลย
แต่บ่มีเงินนี่แล้ว
เอาแล้ว ผ่อนเล่าผ่อนเล่าทีละตัวใดก็ว่ากันไป
คนขายก็อยากได้เงินสดเหรอเนาะแม่นบ่ คนขายอยากได้แพง คนซื้ออยากได้ถูกถือว่า
เออ
ตามภาษานะครับ โอเคครับเดี๋ยว คุยกับตาสมปองกันนะผม
มันคือสโลว์ได้นี่คือฟัง
ครับ